สวัสดีครับ เกษตรเพื่อสุขภาพวันนี้ อากาศที่เขาค้อหนาวมากนะครับเมื่อคืนนี้ สิบแปด องศา วันนี้นะครับ แปลงฟักแม้วก็ สมบูรณ์นะครับ ที่จะทำประกอบอาหารได้แล้ว วันนี้ผมจะซิทอัพนะครับ วิดพื้น ให้ได้สักประมาณ สามสิบห้า ที ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ผม ครอบครัวผมสี่คน ไม่สบาย ลูกชายคนโต กำลังจะติด ถ้าไปตรวจก็คงเป็นโควิดไปแล้ว วันนี้ ได้แค่สามสิบครั้ง ตั้งเป้าหมายไว้สามสิบห้าครั้ง เป็นไอ เป็นหวัด เป็นไข้ ปวดกระดูก แต่ก็ต้องฝืนมาออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพครับ แล้วก็กินผักดีๆ ขอบคุณครับ